บ้านพักที่เบลเยียมเชียร์ ฑิฆัมพร ธนพนธ์ เบญจรงคกุลหรือที่หลายคนรู้จักกันในนามไฮโซบิ๊กเป็นลูกชายของคุณสมชัยเบญจรงคกุลกับคุณรัตนาพรศรีธาราโดยคุณพ่อของหนุ่มบิ๊กหากนับลำดับญาติเขาคือน้องชายของคุณบุญชัยเบญจรงคกุลสามีนางเอกร้อยล้านอย่างตั๊กบงกชคงมาลัยขณะที่หนุ่มบิ๊กเติบโตที่ต่างประเทศเขาบินไปเรียนตั้งแต่ยังเด็กๆก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากนั้นจึงเลือกศึกษาที่ออสเตรเลียนาน ยี่สิบ ปีโดยหลังจากเรียนจบเขาเลือกทำงานเก็บประสบการณ์ที่ต่างประเทศก่อนที่จะกลับเมืองไทยในเวลาต่อมาและมาพบรักกับเชียร์ตอนมหาวิทยาลัยด้านธุรกิจเป็นเพื่อนกันอยู่สองปีกว่าจะได้เป็นแฟนเจอกันจากการไปเรียนคอร์สหนึ่งด้วยกันมีปาร์ตี้แฟนซีทีมอเมริกาเด็กนักเรียนนอกนุ่งขาสั้น hot pants จัดเต็มมาเลยถามเชียร์ว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่คุณอยากแต่งงานด้วยจริงๆหรือเปล่าเชียร์บอกเขินเชียร์รักใครรักจริงอยู่แล้วคบกับใครก็ไม่อยากเลิกกับใครอยู่แล้วเมื่อถามบิ๊กจะมาสู่ขอเชียร์เมื่อไหร่วางแผนหรือยังบิ๊กตอบว่าวางแผนอายุขนาดนี้เราต้องวางแผนชีวิตเราเพราะเราอยากมีงานมีบ้านมีรถมีครอบครัวที่ดูแลเราอายุสามสิบสี่แล้วถึงเวลาที่เราคิดวางแผนในชีวิตขั้นต่อไปเมื่อถามถึงเรือนหอบิ๊กตอบว่าวางแผนเอาไว้แล้ว รักใครครอบครัวก็ happy ไปด้วยถ้าเรามีอะไรที่ดี happy เชียร์เชื่อว่าครอบครัวก็ happy ไปด้วยแหละกับครั้งนี้เราค่อนข้างทำงานหนักทางคุณบิ๊กเขาก็มีความตั้งใจมีความพยายามที่จะดูแลเชียร์ว่าเป็นความสบายใจที่ผู้ใหญ่เขาเห็นแต่ก็ไม่มีใครเร่งรัดอะไรช่วงนี้ลุยงานเยอะๆเรื่อยๆไปก่อนค่ะแต่ก็มีพูดคุยกันบ้างต่างคนก็ต่างมีจุดโฟกัสในการทำงานของตัวเองคุยกันคร่าวๆกันเฉยๆวางแผนชีวิตของเขาไว้ยังไงเราก็เล่าให้ฟังในส่วนของเราคุยกันด้วยเหตุและผลเคยตั้งใจไม่อยากมีลูกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลังเลมากๆเพราะส่วนตัวเคยตั้งเป้าหมายไว้ว่าตัวเองไม่อยากมีลูกแต่ก็ต้องคุยกันดูก่อนว่าอีกฝ่ายคิดว่ายังไง